สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาส่งงานนะครับ กับตัวรถคันนี้นะครับ เป็น Hyundai เอช วัน นะครับ ก็ส่งงานเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนในแบรนด์ของ บี ที ครับ ตัวนี้จะเป็นท็อป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลิขสิทธิ์แท้ครับ Bi-vox เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับสตาร์ทแล้วครับ อ่านี้ลูกค้าก็จะใส่สเต็ปนะครับ เป็น Daylight Audi Style นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับที่เชิญครับ ตอนนี้จะมีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านไฟกันบ้างครับส่วนไปดีครับ ในเซตของชุดโปรเจคเตอร์นะครับ จะมีวงแหวนแถมให้แบบนี้นะครับ ไฟต่ำครับ ตัวนี้ครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ ถ้าเป็น Bi-vox เก้าหนึ่งครับ ต้องมีสกรีนโลโก้ บี ที ข้างในชัดเจนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ballast Fast สิบ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ รับประกันถึงสิบปีเต็มครับ อันนี้ก็แสงของหน้าตัวนะครับครับ โปรเจคเตอร์นะครับ ทุกตัวจะมีนะครับ Bi-xenon สูงต่ำเป็นตัวนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นแสงช่วงเวลากลางวันนะครับ ชัดเจนมากนะครับตัวนี้ โอเคก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอัปเกรดความสว่างนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook ครับ บี ที premiumautoxenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ